คั่วเสือสุกครับผม นำเสนอเมนูครับ คั่วเสือสุกนะครับ นะครับ เราต้องเฮ็ด คล้ายๆลาบนะครับแต่เฮ็ดสุกครับผม ครับปรุงเครื่องเลยนะครับ พริกผงข้าวคั่วเข้าไปเลยครับ มีสู้ น้ำปลาครับ เราจะลวนลวนให้มันสุกก่อนนะครับประมาณนะครับน้ำต้มบีนะครับเป็นน้ำ ลวกมันนะครับ ครับ บ่ให้มันสุกหลายนะครับ พอประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอสะดุ้งนี่ครับมันจังบ่เหนียวนะครับสูตรลับนะครับ เลือดดิบนะครับ ใส่ไปเลยครับ นี่ ใส่เลือดเข้าไปครับ เลือดนี่ก็เอาแค่มันเปลี่ยนสีนิดเดียวนะครับมันก็จะได้เป็น ขัวเสือตามด้วยต้นหอมเลยครับ มีปิดไฟได้เลยครับ ตามด้วยบีแท้นะครับใส่บีสดเข้าไป นี่ครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับลวก คั่วเสือสุกนะครับ นี่ครับพี่น้อง ไปลงจานกันเลยครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับบ่าว จักรตรี Channel มื้อนี้สิเป็นเมนูนะครับก้อยเสือพี่น้องเฮ็ดพอสำลาครับเอาเป็นล้วนจักหน่อยนะครับแต่ก็ใส่เลือดดิบ ล้วนให้มันเป็นข้นๆเหนียวเลยครับผม ผักกาดผักแก้มก็สิเป็นผักกาดจองครับพริกลูกโดดนี่ครับโดดแล้วก็ผักใส่เนี่ยหมักทั่วครับผม มาแซ่บกันเลยครับกินอยู่บ้านครับมื้อนี้แล้วเขาแล้วน้ำแล้วพี่น้องมา แซ่บกันเลยครับ ผมลำพี่น้อง แล้วเราไปล้วนนี่ น้ำบีนะครับ มันแค่น้ำต้มเพียก็ได้ครับผม อืมมัน ผักแก้มแบบนี้นะครับผักกระจ่องผัก กระจ้อน หมกแข้งพริกลูกโดด ตามกันเด้อพี่น้อง นี่เป็นเมนูเพิ่นว่าเสือขัวสุกพี่น้อง แซ่บเลยครับลองเฮ็ดเบิ่งครับผมครั้งแรกครับ อากาศร้อนขนาดนี้น้อง ร้อนอบเอา แซ่บพี่น้อง ขมลำ อู้ร้อนครับ อากาศอบอ้าวมาขนาดนี้ครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับน้ำมันหลายครับ ใส่อย่างติดอยู่ห้างกับดัก เนื้อเสืองามพี่น้อง หนอดผักใส่ โอ้อากาศร้อนครับพี่น้อง ฝนมาตกหลายมื้อเลยพี่น้อง เป็นอาทิตย์แล้วครับ โอ้ขออนุญาตได้พี่น้องฮ้อนครับครับ เดือดบ่ยังครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับนำวิธีการเฮ็ดนะครับการเฮ็ดเสือขัวเสือขัวสุกนะครับเพราะว่า ก็มากินให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับแสดงวิธีการทำให้เบิ่งพร้อมนะครับก็สามารถเอาไปเฮ็ดกินกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวซีผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำด้วยครับผู้ใดเข้ามารับชมก็ให้มีแต่โชคตลาดครับผมลำลำรวยๆคิดหวังสิ่งใดให้สมความมั่นปรารถนาทุกประการไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับบ่าวจักรีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ